แป้งลองอ่านไอ้ไอ้ไอ้คำสั่งนี้อันล่างสุดเนี่ยให้ให้ฟังหน่อยสนใจ fix อะไรเนี่ย
สนใจอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ก็
แปลว่าแปลว่า
สนใจ fix ไว้ใน element ไอดี
ไอ ดี hard hard ไหมครับ
เท่ากับ heart นี่คืออะไร
ก็คือเหมือนแบบมีมี component ตัวหนึ่งหน้าเว็บที่แบบเป็นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออ
อ่า
แบบ fix คือเขาก็คือง่ายๆก็คือแบบสนใจแบบใส่เขาเข้ามาในหัวใจไหม
อ๋
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อครับขอเข้าไปอยู่ในหัวใจได้ไหมอย่างเงี้ยเห
เออ
เนี่ยเนี่ย
รอ
ประมาณนั้นค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ถ้าคนจะจีบแป้งเนี่ยต้องเป็นคนอย่างนี้ป่ะ
เออ ถ้าส่งอย่างนี้มาถือว่าถูกใจไหม
เออ ผ่านไหม
ไม่
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
พี่เพชรโรบินฮูดพี่เพชรโรบินฮูด
ไปใหญ่แล้วนะ ไปใหญ่ละ
อ่ะตอนนี้เรามา
ยิงธนูได้
ใช่ครับ
ต้อนรับ
เชิญครับ
โปรของเราวันนี้ครับ สวัสดี
ด้านนี้
นี่
ครับ
เลยครับ
ครับนี่ครับ นี่ครับ
เชิญเลยครับ
เข้าในเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
โปรแป้งนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะปรบมือ
สวัสดีครับ
โปรแป้งฟังดูเป็นนักกอล์ฟเนอะ
ใช่
เออ
โปรแป้ง
ใช่ใช่
โปรแป้ง เป็นโปรด้าน
โทษนะครับ
ค่ะ
Software Engineer
นี่แป้งจะใช้ไมค์อนูนครับโปรแป้ง
เออ
อ๋อโอเค
เอ
ครับ วันนี้โปรแป้งมากับใครครับ
อ่ะ
มากับเพื่อนค่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
คือคุณถามคำถามแรกก็เปิดด้วยอันนี้เลย
เออ
เดี๋ยวให้โปรแป้งนั้นแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าเรียนจบที่ไหนคณะอะไรฮะ
อืม
ค่ะก็แป้งเรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ
หรอที่ไหน
ที่จุฬาลงกรณ์
วิศวะจุฬา
อืม
ค่ะ
ต้องถามก่อนว่าคนมาเรียนอย่างเงี้ยคือสมัยเด็กๆต้องชอบคอมพิวเตอร์สนใจศึกษามาก่อนหรือเปล่าครับ
เออด้วยไหม
ส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบชอบคอมหรือชอบเล่นเกม
เล่น เล่นเกม
อ่า
อ่าตั้งแต่เด็ก
นี่แสดงว่าเราเป็นแบบ developer ได้ด้วยไหมครับแบบว่าไปแก้โค้ดแก้เขียนสคริปต์อะไร
ใช่
น่าจะอย่างนั้น
อย่างนี้ได้เลย
ใช่จีแป้งแป้งก็เป็น software engineer มาก่อนก่อนจะมาเป็น
อ่า
manager ค่ะ
ครับ
ครับ
โหเยี่ยมเลย เราเก่งขนาดนี้เราใช้
อืม
bug ไหมฮะ
<laughs> ไม่เราเราไม่สร้าง bug
พ่อแม่ว่าไหมตอนนั้นมันอาทิตย์หนึ่งเล่นได้กี่วันอะไรยังไงครับ
ไม่ไม่ค่อยว่าค่ะแต่ว่าแบบถ้าช่วงสอบก็จะต้องแบบเออก็ต้องก็ต้องทำให้ดีแบบช่วงสอบก็งดหลัง
อืม รู้เวลาหน่อย
ครับ
สอบก็ไปเล่นซะได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ความยากลำบากของการสอบในการเป็นเด็กเรียนเกี่ยวกับวิศวะ
อืม
วิศวะคอม
คอมเนี่ยสอบยากไหม
ยากค่ะแป้งว่ามันมันมีอะไรแบบเฉพาะทางหรือว่า mindset อะไรบางอย่างที่มันด้าน logic ที่เราจะต้องเป็นด้านเฉพาะของวิศวะเลยอะ
อืม
ที่คณะอื่นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ใช่ใช่ที่บางคนชอบพูดว่าเอ้ยทำไมแบบเด็กภาคคอมหนูพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
หรอ <laughs> แต่ก็ได้ยินว่าเด็กๆเล็กๆตอนนี้เริ่มมีการได้เรียน
อืม
coding
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันคือมันเรียนเรียนเลเวลไหนอะที่เด็กเล็กๆประถมอนุบาลเขาไปเรียน coding กันอะมันคือพื้นฐานแบบห่างจากที่มาถึงพวกหนูเนี่ยมันห่างกันไกลแค่ไหน
ทำอะไรบ้างอ่ะ
จริงๆแบบมันมันจะมองว่ามันต่อยอดได้ก็ได้คือมันมันฝึกวิธีการคิดเฉยๆอะค่ะแบบ
อ่า อ่า
ด้านซอฟต์แวร์มันจริงๆมันคือกระบวนการคิดแบบเป็นระบบเฉยๆแบบ
อ๋
อืม
เราแค่ต้องป้อนคำสั่งให้มันแบบชัดเจนพอที่คอมพิวเตอร์มันจะเข้าใจได้
อ
อืมเหมือนเขียน
เออ
prompt สมัย
อ๋อเข้าใจละอ่าเออเหมือนเขียนพร้อมอ่
ใช่ แบบ
คือต่อให้เทคโนโลยีมันไปไกลแค่ไหนแล้วก็เอ่อมนุษย์เนี่ยจะเป็นคนป้อนคำสั่งอยู่ดีถูกไหมฮะ
า
ใช่ค่ะ
อืมอืม
การที่แบบเทคโนโลยีมันใช้ง่ายขึ้นอะมันเป็นเพราะว่าแบบหลังบ้านอะทำให้
คนสั่งการ
user interface มันใช้ง่ายขึ้น
อื
อืมก็เป็นคนทำอยู่ดีนี่
ม
ใช่แต่จริงหลังบ้านก็ยากเหมือนเดิมอยู่ดี
แหละ
อ่า
งั้นแสดงว่าคุณแป้งไม่กลัว เอ ไอ
ไม่กลัว
อืม
ใช่ <laughs> จริงๆเรียกว่าใช้มากกว่ามันทำให้เรา
อืมอืม ใช้
อ่า
แบบทำงานง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
อ่า
อะไรเงี้ย
อืมเออเดี๋ยวคุณจะ
แยกให้หน่อยสิว่าโปรแกรมเมอร์ software engineer กับ dev เนี่ยมันต่างกันยังไงครับเออ
อ่ะโอเคอันนี้ดี
จริงๆอ่ะแป้งมองว่ามันเหมือนกันหมดเออแต่ว่าโปรแกรมเมอร์อ่ะคนจะแบบอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเลยอาจจะเป็นแบบสมัยก่อนเรียกกันอะไร
อืม
อืม
เงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คนจะได้ยินแบบ
ใช่
dev dev
Dev
dev เยอะเพราะว่ามันมันสั้น
ครับ
Developer นั่นเอง
แต่แต่จริงๆอ่ะเหมือนกันหมดค่ะ
อ่า
อืมเอออาชีพนี้เรียนสี่ปีนี้ถือว่าพร้อมสำหรับการไปเป็นแบบ engineer ที่ได้รับเงินเดือนที่ดีไหมหรือมันต้องไปต่อไปเรียนเพิ่มเติมอะไรอีก
จริงๆเอ่อต้องบอกว่าเรียนในห้องอ่ะไม่พอ
จริงเหรอต้องไปเรียนเพิ่ม
ใช่ ใช่แล้วก็ต้องแบบตามเทรนด์
เหมือนอัปเดตตัวเองตลอด
อืมอืม
ใช่ต้อง
อ่
อืม
แบบมี skill แบบ self learning อะไร
า
อืมอืม
เงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จักเลยแป้งจะอธิบายให้เขาเข้าใจได้ยังไงว่าอาชีพนี้คืออะไรโปรแกรมเมอร์
โหดจัง
software engineer เราทำงานอะไรกันอยู่
คือถ้าถ้าถ้าเล่าแบบง่ายๆคือเราต้องแยกคำว่าซอฟต์แวร์กับ engineer ออกมาก่อน
อืม
เอออย่าง engineer ก็คือนักแก้ไขปัญหา
อืม
ใช่
อืม
แล้วซอฟต์แวร์ก็คือคนที่แบบสร้างซอฟต์แวร์มาเพื่อแก้ไขปัญหา
อ
อืม
ใช่อืย่างแบบโยธาอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
ม อืม
อันนั้นด้วยการก่อสร้าง
เครื่องกลอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ก่อสร้างเพื่อแก้ไขปัญหา
อืม
อ่า
อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราสร้างซอฟต์แวร์แบบ
อืม อืม
อย่างเช่นแบบ Google Map อะไรเงี้ย
ครับ
อืมอืม
ก่อนคนหลงทางเดี๋ยวนี้เขาใช้ Google Map
ใช้โปรแกรมช่วย
ใช่
ก็คือแก้ปัญหาหลงทาง
ใช่
เราก็ต้องหาทางสร้างโปรแกรมขึ้นมา
ใช่
แล้วคนมาทำอย่างนี้ได้ต้องมีใบอนุญาตก่อนไหมหลังจบมา
คือ เหมือนวิศวโยธาอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่ไม่จำเป็นค่ะแบบถ้าคอมไม่มีใบ
ใช่ ครับ
ไม่มีใบ
ใบกวไม่มี
จบปุ๊บก็คือ
อิจฉาภาคอื่นไหมว่าเขาได้ใบอะไรกัน
ไม่ไม่ <laughs> ไม่
ไม่ไม่ได้
ต้องไปสอบ
เลย
มีวิธีเลือกไหมครับว่าจะเรียนภาษาคอมพิวเตอร์ตัวไหนดีเพราะว่ามีหลายตัวมากเลือกไม่ถูก
อ่ะ
โอ
เขาเขานิยม้ใช้อะไรกันนะครับเมื่อกี้ที่พูดมา
ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าไปไปสายไหน
อะไรนะโกแลงโกแลง
ใช่แบบ Python คือมันมีหลาย
อืม
อ่า
หลายตัว
ไพ
Python
Python
ทอน
คุ้นคุ้น
เออ
Python
คุ้นคุ้น
ภาษา Python นี่เคยได้ยิน
ถ่ายพงศธรนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนในบริษัทถนัด
ใช้อะไรใช่ไหม
ถนัดอะไรเพราะไม่ใช่ว่าเรา
อืม
จะได้ใช้อันเดียวกัน
เขียนเป็นคนเดียวมันก็ใครจะมา maintain ต่อจากเราอะไรเงี้ยเรา
เอ่อ
อืม
ลาออกก็ชิบหายหมด
แล้วแล้วการที่
ชิบหาย
ชอบคำว่าชิบหาย ครับ
คนถามอันนี้ข้อความนี้ดีมากเลย
ครับ
อะไรฮะ
คุณเก่งก็ถามว่า
ว่า
อาชีพเนี้ยเล่นไอจีไหมฮะ
เล่นค่ะ
อ๋อโอเคฮะ
นะใช่
อย่างนี้คำที่เขาบอกว่าเด็กวิศวะคอมจะต้องเนิร์ดต้อง geek หนูมีอะไรจะเถียงคำนี้ไหม
เนิร์ดไหมจริงๆแล้ว
หนูหนูดูเนิร์ดไหม
ไม่
ถ้าดูไม่เนิร์ด
แล้วแล้วแล้วถ้าหนู
เอ้ยแต่ก็
ใส่ใส่แว่น
หนู
อ่ะลองลองลอง
หนูใส่แว่นดูดูเนิร์ดไหม
อ่า
เออ
เออ
<laughs> นี่แต่ก่อนหนูใส่แว่นนะ
เนิร์ดขึ้นมา
เทียบกับเพื่อนๆโดยเฉลี่ยมันเป็นอย่างที่เขาว่าไหมหรือเถียงก็ได้เถียง
คือถ้าในแบบ social set ที่แป้งอยู่อะเนิร์ด <laughs> เนิร์ด
อืม ในกลุ่ม ในกลุ่มเพื่อนเรา
เนิร์ดเลยเนิร์ดทุก
เหรอ
เนิร์ดเลย
คน
งั้นก็แปลว่าเราก็ยอมรับว่ามันในโซเชียลของเราที่อยู่ก็ก็เป็นอย่างนั้นจริง
ใช่
เรียนด้านนี้ก็คือเหมือนพวกซิลิคอนวัลเลย์ป่ะ คิดโปรแกรม
ก็
ก็ในนั้น
กึ่งกึ่งประมาณนี้แหละก็เกี่ยวกับคอม
อืม
อืม
โปรแกรม
ผมไม่รู้ปัจจุบันซิลิคอนวัลเลย์มันไปมัน
มันยังขนาดไหนใช่ปะ
มันมัน
อืม
ยังยิ่งใหญ่อยู่ไหม
ยังอยู่กับตรงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะอยู่ที่อื่นแล้ว
อืมอืม อืม
อืม
อ
เมื่อืกี้แป้งบอกว่าแป้ง
ม
จบมาปุ๊บทำงานได้สองปี
ใช่
แล้วก็ได้ขึ้นเป็น manager เลยซึ่งเป็น manager มาสองปีละ
ใช่ค่ะ
ไอความแตกต่างระหว่างโปรแกรมเมอร์ปกติกับการขึ้นมาเป็น
เก่งมาก
manager เนี่ยมันต่างกันยังไง
ต่างเยอะ <laughs> เยอะแบบเยอะมาก
และทำไมถึงได้ขึ้นด้วย
คือต้องเรียกว่าแบบ วิธีการคิดอะไรต่างกันหมดเลยคือแบบว่าอย่างอย่างทำงานแบบ Software Engineer ใช่ไหมคะเขียนโค้ดอะไรเงี้ยก็คือแบบอาจจะได้โจทย์มาแล้วก็แก้ปัญหาแ
ครับ ครับ อืม
อืม
ก้ปัญหารู้ว่าแบบเออเดี๋ยวเรา search แล้วก็เอาอะไรมาใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
manager อะ มันไม่มีสูตรว่าเราต้องทำอะไรถึงจะได้สิ่งนี้มาอย่างเช่นเราอยากเราอยากได้ผลลัพธ์ว่า อยากให้คนในทีมเก่งขึ้น
อืม
อ่า
ต้องทำยังไงอะ
คุณกลายเป็นบริหารคนเหรอ
ใช่เราก็ต้องแบบไปหาข้อมูลเองลองผิดลองถูกเอง ใช้
skill เปลี่ยน
อืม
ประสบการณ์
อื
แล้วสายงานนี้มันโตเร็วไหมอ่ะมันดูที่ประสบการณ์หรือว่าดูที่ความสามารถล้วนๆจริงๆละ
ม อืม
ความสามารถถ้าถามแป้งนะคือความสามารถแต่ประสบการณ์ก็มีผล
อืม
ประสบการณ์จะเกี่ยวกับการแบบ ความความ seniority หรือความแบบ
ความนิ่งอะไรเงี้ย
maturity แบบมันมันเรียกว่าอะไรอะแบบว่า
ความเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ความเป็นผู้ใหญ่เออแบบ
อืม
เรารู้ว่าเราเจอปัญหาเนี้ยเรามีวิธีคิดแก้ปัญหายังไง
อืมอืม
เออแ
อืม
อืม
บบไม่ได้แบบงอแงแบบอุ๊ยอันนี้ไม่ทำอันนั้นไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ไม่โลกไม่โลก
เรามา maturity หรือเปล่าเรา seniority หรือเปล่า
เฮ้ยผมทำทุกอย่าง
อ๋อโอเคไม่มีงอแง
โอ้
ใช่อาชีพ
อืม
เฉพาะทางเหมือนกัน
อืมเฉพาะ
มาก
เฉพาะทางเลยแสดงว่ารายได้ก็คือดูแลเราได้เป็นอย่างดี
ค่อนข้างเฉพาะ เออสตาร์ท
ก็ระดับหนึ่งค่ะ คือสตาร์ทเนี่ยแบบต้อง disclaimer แบบว่ามันแล้วแต่บริษัท
อืม
คือเดี๋ยวมันมีทั้งแบบบริษัทในไทยบริษัทข้ามชาติมา
เหรอ อืม อืม
อืม
เปิดอะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนมันก็จะแบบต่างกัน
อืมอืม
แต่ว่า
ข้ามชาติสูงกว่า
ถ้าแบบถ้าแบบในจากที่แป้งดูพวกรวมๆเนี่ยก็สตาร์ทก็สามหมื่นสี่หมื่นอะไรอย่าง
เท่าที่เจอมา
โอ
เงี้ยค่ะ
สตาร์ท
จ้บปุ๊บ
แค่สตาร์ท
สตาร์ท
จบปุ๊บ
แต่ว่า
นี่คือทั่วไป
เลย
สตาร์ท
ไม่ได้บริษัทที่ให้เยอะเป็นพิเศษ
ทั่ว ค่ะทั่วไป
ใจนะ
แล้วต่างต่างชาติเขาจ่ายต่างกับเราเยอะ
เออ
ที่บริษัทที่ให้ดีๆอะครับ
ป่ะ
สูงสูงที่เคยได้ยินมาเริ่มต้น
ก็แบบ เยอะ
อ่า
เท่าไหร่ฮะสตาร์ท
แบบที่แบบเพื่อนแป้งจบใหม่อะค่ะก็แสน
อืม
แสนห้า
แสนหนึ่งแสนสองอะไรเงี้ย
สตาร์ทสตาร์ทแต่ต้องแลกมาด้วยเวลาที่หายไปในชีวิตไหมจะกลายเป็นซันนี่ในฟรีแลนซ์หรือเปล่า
เออ ทำทั้งวันทั้งคืนมา
ใช่
เนี่ยบอกอายุต่ำกว่าสามสิบเงินเดือนเกินแสนก็เยอะ
อืม
ใช่
อ่า
อืม
ถือว่าเป็นอาชีพที่เงินเดือนดีเลยนะที่สัมภาษณ์มา
ใช่แต่อาชีพเนี้ย
ใช่
burnout เร็วกว่าชาวบ้าน
อ๋อเหรอ
มันเหนื่อยอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เบื่อเร็ว
หรอ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เหนื่อย
เหรอ
มันอดหลับอดนอนอะไรอย่างที่
มัน
ด้วยความที่
เออ
ว่า
มันใช้เวลาเยอะ
มันแบบบางทีเราทำแม่บอกว่าบางทีเวลามันไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรเงี้ยแบบสมมติว่าเราทำงานตอนนี้แล้วบางทีแบบต้องขึ้นมาสักเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วตอนเช้าเราก็อาจจะแบบ
อืมใช่เนี่ย อืม
พักตอนเช้าอะไรเงี้ยมัน
อืม
อืม
แล้วมันวน loop เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็เปิดมาก็เจอหน้าเดิมๆสีดำๆ
เออ
อืม
<laughs> run เหมือน
เออ
แก้ปัญหาเดิม
เดิมแก้ปัญหาเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเราถึงขั้นพิมพ์ไม่มองแป้นพิมพ์แล้วไหม
ไม่แป้งไม่มองตั้งนาน
ๆตั้งนานตั้งนานตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้ว
เออแล้ว
เออ
มองอาชีพนี้มันจะไปถึงไหนอะแป้งมันจะขึ้นไปได้ถึงไหนครับ
อืม
คือพอพอโตขึ้นจริงอะสายงานเนี้ยมันก็จะเริ่มจากแบบ junior dev
อืม
อืมอืม
แล้วก็ mid level mid level ก็จะเรียกแบบ dev ปกติอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อืมอืม
senior ใช่ไหมคะ
อืม
พอ senior เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นแบบสองสาย อันนี้แบบสอบสาย
อืม
software engineer นะ
อืม
ก็จะแบ่งเป็นแบบสาย ไอ ซี
ไอซีคือ
ไอ ซี คือ individual contributor ก็คือแบบง่ายๆก็คือแบบเขียนโค้ด
อ่า
วันหนึงก็แค่เขียนโค้ดเยอะๆอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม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 
คือ individual contributor มันคือการที่เราสามารถสร้าง impact หรือว่า contribute ให้กับบริษัท
อืม
โดยที่แบบแค่เราเองเราทำได้ทำด้วยตัวคนเดียว
คนเดียว อ่
โอ้
ใช่ อย่าง senior ก็จะแบบเริ่มรู้ลึกด้าน
า
tech มากขึ้น
อ่า
เริ่มแบบ ได้แค่โจทย์มา แล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องใช้
อืม
tools ตัวไหนในการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
โอ
อืมแต่อ้ย่างของแป้งเนี่ยแป้งมาสาย manager ก็จะผลัดมาด้านคน
อืม บริหารมากกว่า
ใช่แบบดูแลคน
บริหาร
ดูว่าแบบทำยังไงให้ทีมมันแบบ สมมติว่าจับ จับหนึ่งกับสองมาทำงานด้วยกันอ่ะ
อืม
อืม
มันมันสองคนอ่ะบวกกันมันมากกว่าสอง
ได้อะไร
อืม
อืม
มากกว่าสองคนหรือเปล่า
work กว่าหรือเปล่า
ใช่แบบบวกกันมันต้องมากกว่าสองคนทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันต้องได้ประสิทธิภาพมากกว่านั้นแบบสอง
อืม
แนวแบบ
หนึ่งจุดห้าเท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โห นี่คำนวณคนเป็นตัวเลขนะ ถ้ามีน้องๆที่กำลังจะเข้าเรียนสายวิศวะคอม
ค่ะ
อยากจะบอกน้องเขาว่าอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
คือ อยากให้ลองไปเรียนดูเลย คือจริงๆสายงานเนี้ยแป้งมองว่ามันใครเรียนก็ได้เหมาะ
อืม
อืม
กับใครได้หมดเลยค่ะขอแค่แบบชอบคืออยากให้ชอบจริงๆเพราะว่ายิ่งมามันยิ่งลึก
อืม
มันลึกแล้วถ้าไม่ชอบมัน
อืมอืม
ออกยาก
ทรมาน
อืม
อ่า
ใช่ถ้าตอนนี้ยังไม่รู้ลองเข้าคอร์สออนไลน์ไปเรียนดูเลยก็ได้
อืม อ๋อ
อืม
คือมันมีเยอะมากมีแบบ
อ่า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 
ไปลองก่อน
แค่แบบ beginner ก็มี
อืมอืม
อืม
intermediate advanced มีหมดเลยอะไรอย่าง
ครับ
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะ
เรื่องการอยู่มหาลัยไหนมีส่วนสำคัญไหมในการเข้างานได้ของอาชีพเนี่ย
แต่ไม่มีผล
ไม่มีผลเลย
เหรอ
จริงๆมันขึ้นอยู่กับความสามารถล้วนๆ
สกิล
อืม
ล้วนๆเลย
ชัดเจน
เรียนแล้วก็ประสบการณ์สองอย่าง
กับวิธีคิด
อืม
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 ประสบการณ์ก็มีผลใช่ประสบการณ์การทำงานสมัยนี้ก็จะแบบชอบไปฝึกงานกันตั้งแต่ปีหนึ่งปีสอง
อืมอืม อืม อ๋อต้องรีบ
มันต้องเก่งกว่าเพื่อนให้ได้มากที่สุดอะเนาะ
เหมือนแบบว่างฝึกงานดีกว่าอะไรเงี้ยจะได้เก่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม จริง
คือถ้าไม่ลองก่อนจะจะเหมือนเขาที่เข้าไปแรกๆแล้วช็อกอะ
มีแต่คนขยัน
เออแป้งช็อก
มันช้ากว่าคนอื่น
นี่มาแล้ว
<laughs> ดีที่แป้งชอบ
แป้งลองอ่านไอ้ไอ้ไอ้คำสั่งนี้อันล่างสุดเนี่ยให้ให้ฟังหน่อยสนใจ fix อะไรเนี่ย
สนใจอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ก็
แปลว่าแปลว่า
สนใจ fix ไว้ใน element ไอดี
ไอ ดี hard hard ไหมคะ
เท่ากับ hard นี่คืออะไร
ก็คือเหมือนแบบมีมี component ตัวหนึ่งหน้าเว็บที่แบบเป็นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออเออ
อ่า
แบบแบบ fix คือเขาก็คือง่ายๆก็คือแบบสนใจแบบ ใส่เขาเข้ามาในหัวใจไหม
อ๋
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อครับขอเข้าไปอยู่ในหัวใจได้ไหมอย่างเงี้ยเห
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอ
ประมาณนั้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าคนจะจีบแป้งเนี่ยต้องเป็นคนอย่างนี้ป่ะ
เออถ้าส่งอย่างนี้มาถือว่าถูกใจไหม
เออ ผ่านไหม
ไม่
ช่องทางเขาไหม
เออใครอยากไป
ได้ไหมครับ
ทำคอนทงคอนเทนต์อะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
เข้าไปดูได้ที่ไหนยังไงบ้างแป้ง
ก็มี ไอ จี ค่ะ P P A N G C H N ค่ะ
ครับ
ขึ้นขึ้นได้
P P A N G C H N
ครับอ่า
ใช่
โอเค
แตกเดี๋ยวไปแตกไปมา
แป้งจังแป้งชัน
พี พีอะไรนะ
พี พี เอ็น เอ็น
ไป P P A N G C H N ค่ะ
อ่า C
พี พี
H N ใช่
อ๋อ C S N โอเคไม่
ใช่ชานิสา
อ่า
ใช่
มา
โอเค
ก็มีมี TikTok กับ
แล้ว
ชื่อเดียวกันไหม
Instagram ชื่อเดียวกันเลยค่ะค่ะ
ชื่อเดียวกันไหม โอเค ครับ
โอเคครับวันนี้
เอาไปดู
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับคุณแป้งครับ
คร
ขอบคุณครั
บขอบคุณมากแป้
ขอบคุณมากค่ะ
ั
ง
ขอบคุณ
ครับ
บขอบคุณคร
มากค่ะขอบคุณ
ับ
ขอให้โตไวๆ
ค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร